อืมก็มีเข้ามาอยู่บ่แบบว่า คนเข้ามาโอ้มาลมใหม่อะนะ
ก็มีอยู่
อืม
เพิ่นก็ทักเล่นธรรมดาซี้
เป็นหนุ่มทางใดน้องล่ะ
ไทย คนไทย
เป็นหนุ่มฝั่งไทย
โดย
อืมหนุ่มแบบว่าแถวประเทศเฮานี่มีอยู่บ่
มีคือกัน
มีคือกันเนาะ
แต่อยู่ทางไกล
โอ้ แสดงว่ามีทั้งหนุ่มลาวหนุ่มไทยเนาะ
โดย
อืมๆแล้วคุยกับเพิ่นนี่แบบคุยในฐานะหยังซะนาง
เพิ่นก็
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ในนภา ชาแนล คือเก่าเช่นเคย พบพ้อกันคลิปนี้ก็ค่อยค่ำยามแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พาทุกคนเดินทางมา หาสาวโสดคือเก่าเนาะพี่แหละ มาหาน้องแป้งทุกคนเลย หลายๆคน คือสิยังจำได้อยู่เนาะทุกคนกระโดนพอสมควรแล้วที่ว่าบ่ได้มาหาน้องเพิ่นจักว่าฮอดเดือนแล้วบ่จักทุกคนเลยเนาะหลังจากที่มาเปิดใจน้องเพิ่นก็ดิมื้อนี้ก็มีโอกาสมีเวลาตรงกัน ก็เลยเดินทางมาหาน้องเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะถามข่าวมาโอ้มาล้มเป็นจังใดตอนนี้มีคนในว่า โอ้คนล้มแล้วบ่เนาะหรือว่าถูกใจหนุ่มคนใดแล้วหรือยังเนาะทุกคนโดยอ่ะบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยจักหน่อยมันสิเบิดแสงเนาะก็สิเข้าไปทักทายเข้าไปโอ้ไปล้มกันกับน้องแป้งกันเลยพี่น้องเอ้ยไปจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเอ้ยที่สำคัญก็บ่ข้ามโฆษณาแหละเนาะเพื่อเป็นแรงกำลังใจ ให้แม่ในนภาเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยโดยถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะโอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เห็นหน้าเห็นตาดนเลยเนาะใช่น้องละนั่งทางใดป้าน้องมันก็สูงเติบเลยเนาะสูงร้อยเท่าใดนาง
ร้อยหกสิบสอง
หกสิบเท่าใดก็
ร้อยหกสิบสอง
สูงร้อยหกสิบสองหุ่นกำลังดีเนาะ <laughs>
คุณ
อืมขนาดบ่มีแสงเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ยแห้งขาวจั๊วะเนาะคนงามงามคือเก่า <laughs> อืมบ่ได้พบพ้อกันโดนเลยเนาะอ่ะสบายดี เอฟ ซี แน่น้องล่ะ
สบายดี
โดยเนาะอืมรู้สึกว่าน้องเพิ่นอวบอิ่มขึ้นเนาะหน้าตานะ
โดย
มีน้ำมีนวลขึ้น
กินข้าวแซ่บ
<laughs> อืมเพิ่มน้ำหนักบ่
แม่น
มาหาน้องเพิ่นตอนนั้นหรือว่าอันช่วงที่ว่าแล้วหน้าใหม่แน่บ่คือผอมๆเนาะ
แม่น
<laughs> ช่วงนี้รู้สึกว่าเจริญอาหารขึ้นแม่นบ่
โดย
น้ำหนักขึ้นจักโลเลยน้องล่ะ
ยังบ่ได้ติด
โอ้เจ้าอันกินอาหารเสริมบ่
แม่น กินวิตามิน
อืมกินวิตามินเพิ่มน้ำหนักพี่น้องเอ้ย
โดย
พอดีงามแล้วส่ำนี้เนาะ <laughs> แน่ในใจว่าอยากได้จักกิโล อยากเพิ่ม
ห้าสิบ
ตอนนี้เท่าไหร่จ้ะ
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่
แต่ยังบ่ทันติดใหม่
อืม โดย แต่ก่อนกินน่ะสี่สิบสี่
แม่น แต่ตอนนี้ยังบ่รู้
หุ่นส่ำน้องเพิ่นนี่ห้าสิบห้าสิบกว่าพอดีงามเนาะพอดีอวบ ถ้าว่าเกินหันก็อ้วนแล้วบัดนี้ <laughs> อืมอืมอืมเป็นจังไดน้องล่ะ ไปฮ่ำไปเฮียนเป็นจังไดซุมื้อนี้
ก็
ยังเที่ยวไปเที่ยวมาคือเก่าบ่
แม่น
อืมอืมอืม
ไปกลับคือเก่า
โอ้หมายถึงไปวันจันทร์กับวันศุกร์
แม่น
อืมอืม
แล้วก็เมือวันอาทิตย์
โดย
เที่ยวไปเที่ยวมา
เฮาไปแบบซี้หั้นค่าใช้จ่ายเฮานี่แต่ละเดือนนี่ประมาณเท่าใดน้องล่ะ
ประมาณสี่ห้าล้านพู้นแหละ อาทิตย์หนึ่งก็เบิดไปแล้วหกเจ็ดแสน
อ๋อ
แบบใช้จ่ายหลายหั้นนะ แบบซื้อกินทุกมื้อ ซื้อข้าวกิน
เดือนหนึ่งประมาณสี่ห้าล้าน
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า
ขั้นต่ำ
แพงเติบเนาะ
ลางเทื่อก็สิ กว่าหั้นอีก
อื
แบบซื้อเครื่องหั้นนี่
ม อืม เครื่องใช้เครื่องหยังเฮาแน่เนาะ
แม่น
คันว่าเป็นเงินบาทนี่ประมาณเท่าไหร่น้องล่ะ
ประมาณ กะบ่ได้ มันก็ตกอยู่ประมาณห้าหกพัน
โดยช่วงนี้เพราะว่าเรตเงินมันลงแน่แล้วเนาะ
แม่น
อืม ประมาณห้าหกพันต่อเดือน เพราะว่าคือเราไปอยู่ ไปอยู่พุ่นนี่ ไปอยู่หอนี่มันมีทั้งค่ากิน
โดย
ทุกอย่างเลยว่าแล้วกันเนาะบ่แม่นบ้านเรา
แม่น แบบเราซื้อกินทุกอย่างแบบเราบ่ได้อยู่เรือนตัวเองหั้นนะ
อืม
อีกอย่างเราก็บ่ได้อยู่นำพ่อแม่
โดยและอีหล่าอัน เฮ็ดเวียกหาเงินเสริมอยู่บ่แบบขายเครื่องขายหยัง
ขาย
อืม
ขายเลข แล้วก็ขายครีมกันแดด
อืมอืมขายดีอยู่บ่น้องล่ะ
เลขนะ
โดยเลขได้เปอร์เซ็นต์ดีบ่
ก็ได้เปอร์เซ็นต์ดีอยู่ อิงตามแบบเราขาย น้อยขายหลายหั้นนะ
อืม ได้จักเปอร์เซ็นต์
เพิ่นให้สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
แม่น
อืมอืมอืม
ถ้าสมมุติเราได้ขายขึ้นล้านขึ้นไปก็เพิ่นสิเพิ่มให้
โอ้แล้วแต่ยอดขาย
แม่น
อืมอีหล่าขายได้ดีสุดนี่ ประมาณเท่าไหร่
หกเจ็ดแสนขึ้นไป
หมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์เฮา
เปอร์เซ็นต์น่ะ ประมาณหกเจ็ดสิบนี่แหละ
โอ้
แต่ละ แต่ละงวดหั้นนะ
โอ้โอ้อืมอืม
พอได้ซื้อ
พอได้ค่าขนมเนาะ
แม่น
<laughs>
ไคกว่าอยู่ซื่อซื่อ <chuckles>
แม่นแม่นเป็นได้จากขายออนไลน์น่ะคืออยู่บ่
ก็ได้ขายอยู่ มันก็บ่ได้ค่อยขายดี
อืม กันแดดอีหยังที่น้องขาย ของอีหยัง
กันแดด วีออลนาว
โอ้เนาะไผที่ว่าสนใจพี่น้องเอ้ยทักน้องแป้งได้เนาะ
สนใจ
<laughs> กันแดด
ทักได้
อืม แบบสต็อกเครื่องเองบ่
บ่ มีแต่แบบเขาสั่งแล้วก็แบบฝากต่อเลยค่ะ
อ๋อเพิ่นแบบว่าเพิ่นสั่งแล้วก็สั่งแม่ทีมต่อ
แม่น
อืม แบบนี้เพิ่นให้เฮาจั่งใดซะน้องล่ะ
มันก็แล้วแต่
แบบว่าให้เป็นออเดอร์สิบ่
แม่น สมมุติเขาให้ราคาสูงเราก็เพิ่มราคาเอง
อ๋อเราบวกเอา บวกเพิ่ม
แม่น
โอ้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 ดีเนาะพี่น้อง น้องเพิ่นรู้จักหาเงิน เพิ่มจะได้ช่วยทางครอบครัวเนาะ
โดย
อืม แต่ว่าหลักๆนี่ก็คือพ่อแม่นี่แหละบ่
แม่น
ส่ง
พ่อแม่
อืมอืมสู้ๆเนาะอดเอาอีก ปีนี้ปีสุดท้ายแล้ววะ
โดย
อืมอืม
อีกปีเดียวก็จบแล้ว
<laughs> อืมเนาะทุกคนมาหาน้องเพิ่นตะกี้เนี่ยบ่ได้ล้มเรื่องแบบว่าค่าใช้จ่ายบ่ได้ถามน้องเพิ่นพ้อกันรอบก่อนน่ะนะก็ถือว่าหลายเติบเนาะนะ
โดย แม่น
ค่าใช้จ่ายต่อเดือน ปีหนึ่งนี่ก็โอ้ <laughs>
อีกอย่างก็ใช้เก่งแหน่
อืม
มันก็เบิดหลายแหน่
โดย มันก็ทุกคนแหละเนาะเราไปอยู่ต่างบ้านหั้นนะ
แม่น
ก็คือรู้เพราะว่าทุกมื้อนี้อิหยังมันก็แพง
มีแต่ซื้อทุกอย่างเลย
เราเราประหยัดสุดๆก็แม่นยัง ยังรู้สึกว่าหลายอยู่นะ <laughs> อืม
โดย
เนาะทุกคนเมื่อกี้นี่น้องเพิ่นก็ไปเวียก <laughs> หมู่มาหาบ่น้องละ
โดย
อืมกำลังสิถามน้องเพิ่นเนาะว่าเป็นจังไดเนาะปัจจุบันนี้ เรื่องหัวใจนั่นแหละเนาะเรื่องคนโอบคนลม <laughs>
ยังคือเก่า
เป็นจั่งใดน้องละ
ก็โสดคือเก่าหั้นแหละ
โอ้ยังโสดคือเก่า
โดย
อืมก็มีเข้ามาอยู่บ่แบบว่า คนเข้ามาโอ้มาลมใหม่อะนะ
ก็มีอยู่
อืม
เพิ่นก็ทักเล่นธรรมดาซี้หั้นนะ
เป็นหนุ่มทางใดน้องละ
ไทย คนไทย
เป็นหนุ่มฝั่งไทย
โดย
อืมหนุ่มแบบว่าแถวประเทศเฮานี่มีอยู่บ่
มีคือกัน
มีคือกันเนาะ
แต่อยู่ทางไกล
โอ้ แสดงว่ามีทั้งหนุ่มลาวหนุ่มไทยเนาะ
โดย
<laughs> น้องแป้งเป็นสาวเนื้อหอมพี่น้องเอ้ย <laughs> จังใดก็คือว่าเป็นเป็นหนุ่มทางไกล
เอาแบบต่างแขวงหั้นนะ
โอ้อยู่ต่างเมืองต่างแขวง
แม่น
อืมพอสิเว้าได้บ่ว่าเพิ่นอยู่ทางภาคใดของฝั่งลาวเฮาเอ่อประเทศลาวเฮา
ภาคใต้
โอ้หนุ่มลาวใต้บ่
โดย
อืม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 คุยหรือว่ารู้จักกับเพิ่นนี่โดนแล้วบ่
ก็โดนเติบแล้ว ประมาณเดือน
อืม ประมาณเดือนหนึ่ง
โดย
โอ้ก็คือว่าเนาะพี่น้องแบบบ่ได้มาหาน้องเพิ่นนี่ก็บ่แม่นฮอดเดือนเดือนกว่าแล้วบ่จักบ่น้องละ
แม่น
อืมแล้วคุยกับเพิ่นนี่แบบคุยในฐานะหยังซะนาง
เพิ่นก็ฐานะแบบอ้ายน้องหั้นนะ แบบซี้หั้นนะ
โอ้คุยกันแบบ นับถือแบบเป็นพี่เป็นน้องคุยกันอันนั้นฮักแพงกันไว้อิหยังจั่งซี้บ่
โดย
อืมเพิ่นบอกจั่งซี้บ่หรือว่าจั่งใดเพิ่น
เพิ่นบอกจั่งซั้น
โอ้โอ้เริ่มแรกเพิ่นเข้ามาคุยนำเราก็เพิ่นบ่ได้เว้าว่าอยากเป็นแฟนบ่อิหยังบ่
เพิ่นบอกว่าถ้าเป็นแฟนบ่ได้ก็เป็นอ้ายน้องกันก็ได้
โอ้โอ้ <laughs> อืมทางน้องนี่แบบว่าลมกันกับเพิ่นนี่ได้เห็นหน้าเห็นหยังแล้วบ่
เห็นแล้ว แบบโทรหากันหั้น
อืม โดย โทรวิดีโอคอลหากันแล้ว
โดย โดนโดนเทื่อจั่งได้โทร เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหั้นนะ
อืม โดย ต่างคนต่างบ่ค่อยว่างเนาะ
แม่น
อืม อายุอานามเพิ่นนี่ประมาณเท่าใดน้องล่ะ
ประมาณสามสิบ
สามสิบบ่
โดย
อืมก็ถือว่าธรรมดาเนาะ
แม่น
อายุแบบว่าบ่หลายบ่หลายแล้วก็บ่น้อย ถ้าว่าจะสร้าง เอิ้นจั่งใดถ้าว่าจะสร้างครอบครัวก็พอดีเนาะ
โดย
สามสิบหั้นนะอืม เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นแล้วเป็นจั่งใดซะ รูปร่างหน้าตาเพิ่น
ก็
เอ้า
หน้าตาก็ใหญ่
อืม เป็นผู้ใหญ่
โดย
ธรรมดาบ่ อัน รูปร่างหน้าตาหล่อบ่หรือว่าจั่งใด
โดย หล่อ
โอ้ อืมๆ แต่ว่าน้องนี่คิดกับเพิ่นนี่แบบจั่งใดเกาะ
แบบอ้าย แบบอ้ายรักจั่งซั้น
โอ้ นับถือแบบเป็นอ้ายรัก
โดย
อืม บ่ได้
เพิ่นก็น่าสินับถือเป็นน้องรักคือกัน
โอ้ ก็คือ คือน้องแป้งเว้านี่ว่า ถ้าเป็นแฟนบ่ได้ก็เป็นอ้ายน้องกัน
โดย
ก็แสดงว่าเพิ่นนี่ก็คือสิแบบว่า เออ อยากจีบน้องแป้งอยู่อิหยังประมาณนี้บ่เนาะทุกคน <laughs> แต่ว่าบ่กล้าจั่งซี้บ่ เว้าอ้อมๆบ่
น่าสิประมาณนั้น
เพราะว่าเพิ่นใช้คำว่าถ้าเป็นแฟนบ่ได้เนาะ
โดย
อืม อืมๆ <laughs> รูปร่างหน้าตาอั่นประมาณเพิ่นนี่ถ้าว่าเราสิคบหาเป็นแฟนหรือว่ามาเป็นคู่ชีวิตนี่ พอสิเป็นไปได้บ่น้องแป้ง
เป็นไปได้
อืม
แบบถ้าเรามักรักกันเดะ
โอ้ โอ้ อายุก็ธรรมดาเนาะ
โดย
สามสิบพี่น้องเอ้ยกำลังเป็นวัยผู้ใหญ่ วัยกำลังอยากสร้างอยากสา <laughs> เป็นจั่งใดซะเวลาเพิ่นลมเพิ่นคุยนำเรานี่ แบบเพิ่นก็คุยก็ลมดีอยู่บ่
โดย
อืม เวลาเราบ่สบายใจหรือว่ามีปัญหาอิหยังนี่เคยแบบว่า เคยปรึกษาหรือว่าเคยคุยนำเพิ่นอยู่บ่
ก็เคยอยู่
อ๋อ
ส่วนหลายก็สิบ่ได้ค่อยบอก เพราะว่าเราบ่อยากบอกคนอื่น
อ๋อ อ๋อ ๆ ในความคิดของอันน้องแป้งนี่ว่า แบบว่าเรายังรู้จักกันกับเพิ่นบ่โดนอิหยังประมาณนี้บ่
โดย
อืม อืม เสียงก็อาจจะรบกวนแหน่พี่น้องเอ้ย
เสียงดัง
<laughs> เรานั่งอยู่ข้างบ้าน เสียงลมแหน่เนาะ แล้วก็เสียงเพิ่นเปิดอัน อิหยัง
รถตู้
ปั๊มน้ำเนาะ นี่แหละใกล้ๆนี่ก็มีเสียงตู้แหน่
รถตู้นำ
มีงานบ่นาง
แม่น
อืม
งานสู่ขอ
งานสู่ขอ
แม่น
โอ้ ผูกแขน อันมัดข้อมือนี่บ่
แม่น
หรือว่าขอไว้
ขอแล้วก็มัดแขนเลย
อ๋อ ใกล้ๆเรือนน้องแป้งอยู่เด้พี่น้องเอ้ย <laughs> จักมื้อใดแล้วน้องแป้งสิมีข่าวดีเนาะ สิมีง่ายอยู่บ่
คือสิบ่มี
คือว่าจั่งซั้นน้องล่ะ <laughs> เป็นจั่งใดแบบว่า
ย้านเสียใจเดะ
คนที่เข้ามาลมนำเรานี่ยังบ่ทันแบบถูกใจบ่หรือว่าจั่งใด
ก็บางคนก็ถูกใจอยู่
อืม
ส่วนหลายก็เข้ามาคุยแล้วเขาก็ไป
โดย แต่ว่าแต่ละคนนี่ก็บ่ได้แบบว่า ขอเป็นแฟนอิหยังจั่งซี้บ่ บ่มีบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ บ่มี
อืม อือ ว่ามีแต่คนที่เข้ามาลมแบบว่า ถามไถ่เรื่องราวชีวิต
โดย
อืม เนาะพี่น้อง เพิ่นบ่กล้าจีบเจ้าบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ แบบเห็นก็คือไอ้อายุยังน้อยหรือว่าตาฮักตาแพงอิหยังประมาณนี้บ่ <laughs>
บ่รู้นำเพิ่นเดะ
ค่อยๆ ค่อยๆลมไปเนาะ
โดย
<laughs> อืม ซุมื้อนี้ก็ยังลมกันอยู่บ่น้องหละกับอันหนุ่มลาวใต้
ลม
อ๋อ
เพิ่นก็แชตมาเล่นนำอยู่
อืม
เวลาเพิ่นว่างแบบมาแต่เวียกแล้วเพิ่นก็แชตมา
โดย
ก็บ่ได้ถึงขั้นแบบว่าแชตตลอดเวลา
โดย ก็เว้าแล้วก็คือเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
แบบเวลาอันนี้นั่นก็ทักทายคุยถามข่าว อิหยังก็อย่า
แม่น
เพิ่นก็บ่ได้แบบว่า เว้าแบบคือสิแบบผู้บ่าวผู้สาวแบบ แบบลมกับเราแบบผู้บ่าวผู้สาวบ่ เวลาเพิ่นลมเพิ่นคุยนำเรานะ
บ่
อืม ถ้าว่าเพิ่น <coughs> ถ้าว่าเพิ่นอยากจีบน้องแป้งแบบ ในแบบผู้บ่าวผู้สาวซี้ น้องแป้งก็สิรับได้บ่
รับได้
อืม อืม แต่เพิ่นก็ยังบ่ทันเคยเว้าแม่นบ่
โดย
<laughs> อืม บ่กล้าบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ <laughs> ถ้าว่าเบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะ ถ้าว่าเห็นคลิปนี้ ถ้าว่าคิดกับน้องแป้งจั่งใดก็ฟ้าวบอกเด้อเนาะ <laughs> จักหน่อยสิบ่ทันคนอื่นเนาะน้องแป้ง
โดย
<laughs>
เข้ามาจีบเด้อ
พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย พามาจีบเด้อน้องแป้งว่าเนาะ <laughs> น้องแป้งเพิ่นก็คือสิเป็นคนแบบเอ่อซื่อๆใสๆเนาะพี่น้อง แบบว่า เข้าใจบ่เวลาแบบเพิ่นเว้าอ้อมไปอ้อมมานี่ ถ้าสมมุติเว้าอ้อมๆนี่นะแบบเว้าให้เราแบบ เอิ้นว่าจั่งใดพี่น้อง ให้เรารู้เองหั้นนะ แบบสมมุติว่าคือ เออ คืออยากคุยอยากลมอยากจีบเราเป็นแฟนอยู่แต่ว่าเว้าแบบอ้อมๆเว้าแบบคุยแบบทางอื่นน่ะนะ <laughs>
บ่
คุยกับเพิ่นนี่บางทีก็รู้โตอยู่บ่ว่าเพิ่นอยากจีบเราบ่หรือว่าจั่งใดหรือว่านับถือเราเป็นแค่น้อง
บางเทื่อก็รู้
อืม
สมมุติว่าเขามักเราแล้วเนาะ เขาก็มาคุยนำเรา
โอ้ <laughs> แต่เราก็เป็นผู้หญิงเนาะเพิ่นบ่เว้าเราก็บ่กล้าเอ่ยนะ
โดย
เพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นบ่ได้ใช้คำว่าแฟนเนาะ
แม่น
เอ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงหมาน้อยเนาะอืมก็คือถ้าว่าเพิ่นสิคุยกับเราแบบว่าในฐานะแบบว่าอยากเป็นแฟนอิหยังอยากลมแบบคือผู้บ่าวผู้สาวนี่ก็น้องแป้งนี่บ่ได้ติดหยังแม่นบ่
บ่
อืมอืมรูปร่างหน้าตาเพิ่นก็หล่อเด้ทุกคนในน้องแป้งเว้าเนาะอายุเพิ่นก็ธรรมดา <laughs> อืมก็ขอให้น้องแป้งเจอคนที่ดีเนาะเข้ามาในชีวิตบ่ว่าสิคบกันในฐานะใดก็ตามเนาะ <laughs> เจอคนเอ่อขอให้เจอแต่คนจริงใจนะเนาะทุกคน น้องแป้งว่าจั่งใดคบคนเฮาเนาะคบกันในฐานะใดก็ความจริงใจมันก็สำคัญที่สุดเนาะ
แม่น
เจ้าว่าจั่งใด <laughs>
เราก็ต้องการความจริงใจ
โดยเว้าอิหยังก็เว้าตรงไปตรงมาเนาะแล้วว่าอีกฝ่ายรับบ่ได้ก็คือจั่งใดก็ไปต่อเนาะ
โดย
รับแบบว่าในในสิ่งที่เราเป็นบ่ได้หรือว่าเราก็รับในสิ่งที่เขาเป็นบ่ได้หั้นนะอืมเราก็บ่ต้องคบต้องลมดีกว่าสิตั๋วแม่นบ่
แม่น
<laughs> อืมอ่ะโอเคเนาะทุกคนลมกันไปกันมาก็แสงเริ่มเบิดน้องแป้งสิบ่งามเลยเด้จากคนที่จริงตัวจริงเพิ่นงามได้ทุกคนเลยงามกว่าในกล้องเนาะน้องเพิ่นเป็นคนที่ว่าบ่ขึ้นกล้อง หรือว่าโทรศัพท์ข่อยบ่งามก็อาจสิมีส่วนเนาะพี่น้องแบบว่าโทรศัพท์มันธรรมดาธรรมดานะ
มาค่ำ
<laughs> เออโดยกับมื้อนี้อั่นมาจากช่วงแลงๆแน่มันบ่มีแสงพี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็คือฐานะน้องแป้งนี่ว่ายังยังโสดคือเก่าเนาะ
โดย
อืมอ่ะเนาะเดี๋ยวถามเอาใจหนุ่มๆถ้าว่ามีหนุ่มๆสนใจอยากลมนำนี่น้องแป้งก็ว่าจั่งใดยังลมได้บ่หรือว่าจั่งใด
ลมได้คือเก่า
ยังลมได้คือเก่าเนาะอืมอืมอืมอ่ะโอเคเนาะทุกคนคนใดที่ว่ายังบ่ทันมีคู่มีคิงเนาะสนใจอยากโอ้อยากลมนำน้องแป้งเพิ่นก็ทักได้ทุกคนเลยเนาะ <laughs> น้องว่ายังลมได้คือเก่าว่าซั่น
โดย
อืมอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเว้าหลายก็แฮงยาวแฮงยืดเนาะสิได้ขอตัวจบคลิปก่อนไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
โดย